ครับตอนนี้นะครับเรามาดูวิธีการสร้างห้องเรียนนะครับการสร้างห้องเรียนใน DEEP นะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาใน ระดับของครูนะครับตอนนี้เราอยู่ใน User ที่เป็นระดับของครูนะครับ ในระดับของครูก็จะมี รายงานผลเหมือนกันใช่ไหมครับสามารถดูในส่วนของรายงานผลสื่อตรงนี้ได้นะครับจำนวนผู้ใช้งานต่างๆแล้วก็ในที่นี้นะครับเขาก็จะมีห้องเรียนให้เรานะ สามารถสร้างห้องเรียนได้พอคุณครูคลิกห้องเรียนตรงนี้คุณครูจะเห็นว่ามีหลายคนที่สร้างห้องเรียนไว้ นะครับ ในล่าสุดนะครับผมลองสร้างห้องเรียนที่ทำให้ดูในระดับของ ผู้ดูแลระดับฐานศึกษาใช่ไหมครับที่ผมสร้างขึ้นก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยเป็นห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์มีเทสตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ในระดับครูนะครับในระดับครูก็สามารถที่จะสร้างได้เช่นเดียวกันครูสามารถคลิกสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับสร้างตรงนี้ นะ แล้วเลือกระดับชั้นนะครับสมมติคุณครูสอนชั้นม.1 ตรงนี้นะครับชื่อห้องห้องไหนล่ะสมมติสอนห้อง 1/5 นะครับคุณครูก็ใส่5ไปเลยหรือใส่ 1/5 อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับจะได้รู้ว่าเป็นห้อง 1/5 ปีการศึกษานะครับ2564ก็ใส่2564จากนั้นภาคการศึกษา ตรงนี้นะครับในระดับของ ผู้ดูแลในสถานศึกษาสร้างไว้นะครับเป็นปีการศึกษา2564ก็จะโชว์มาแบบนี้นะครับก็จะคลิกเป็น2564แบบนี้ นะที่ผมสร้างล่าสุดเมื่อกี้นะครับนี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้สามารถคลิกได้เลย นะครับระดับครูจะไม่สามารถสร้างปีการศึกษาได้นะครับจะเห็นว่าสามารถเลือกได้อย่างเดียว นะระดับผู้ดูแลสถานศึกษาจะเป็นคนสร้างให้เรานะครับเราก็คลิกแบบนี้นะ ต่อไปนะครับรายละเอียดของห้องเรียนคุณครูก็ใส่ในส่วนของรายละเอียดเป็นห้องโฮมรูมเป็นห้องอะไรก็คุณครูก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับหรือเป็นวิชา อะไรล่ะ การงานอาชีพเป็นวิชาวิทยาศาสตร์มีรายละเอียดของห้องเรียนเป็นยังไงก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับประเภทของห้องเรียนนะครับอย่างเช่นสมมติเป็น ที่ผมสร้างไว้ล่าสุดก็คือห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์เทสขึ้นมาใช่ไหมครับที่เป็นประเภทของห้องเรียนนะครับมันจะมีห้องเรียนประเภทแผนอังกฤษแผนคอมแผนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของ ผู้ดูแลระดับการศึกษาเป็นคนสร้างประเภทห้องเรียนไว้นะครับเราเป็นครูเรามีหน้าที่เลือกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกไว้นะ ดังตัวอย่างที่ผมสร้างเป็น test ไว้ตรงนี้นะครับนะผมก็คลิกในส่วนของห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ที่เป็น test ตรงนี้ไว้ล่าสุดเนาะผมก็คลิกตรงนี้ได้เลย นะครับจากนั้นผมคลิกบันทึกครับปึ้งแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับม.1 ใช่ไหมครับนี่ม.1/5 ใช่ไหมครับ เป็นห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ test เห็นไหมครับนี่มี2อันเลย <laughs> นะครับ อันนี้เป็นที่สร้างขึ้นครั้งแรกเนาะทีนี้ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูตรงนี้ครับเราสามารถที่จะเลือกในส่วนของครูผู้สอนตรงนี้ได้นะ เราเอาใครเป็นครูผู้สอนนะครับใครผู้สอนวิชานี้อันนี้คือระดับครูนะครับ ครูก็ไปหาชื่อของครูผู้สอนสามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ ครูก็เลื่อนลงมาดูเลยนะครับนี่มีใครบ้างก็จะมีชื่อของครูในโรงเรียนของคุณครู ค้างอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าหากว่าเรา ดูนะครับเราสามารถที่จะ search ของครูตรงนี้ได้นะครับ ลองดูนะครับว่ามีหรือเปล่าพี่บูล นี่เห็นไหมครับพี่บูลทวิตเนี่ยตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกตรงนี้ ปุ๊บเลือก ชื่อของคุณครูก็จะลิงก์มาตรงนี้นะครับอย่างเช่น2คนนะครับสุทัศน์ด้วย คนหนึ่งโอเคแค่พิมพ์ตรงนี้นะครับเขาจะขึ้นมาคุณครูก็สามารถคลิกเลือกตรงนี้ได้นั่นหมายความว่าครูประจำชั้นตรงนี้นะครับมี2คนคุณครูก็ใส่2คนตรงนี้ไป นะครับเห็นไหมฮะ แล้วคุณครูก็คลิกบันทึกไปตรงนี้ นะครับบันทึกไปตรงนี้เลยปึ้ง เสร็จเรียบร้อย นะครับนั่นหมายความว่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูคลิกโอเคได้เลย นี่ ในระดับชั้นม.1 ม.1/5 ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะครับเป็น test เนาะเราจะได้ไม่สับสนนะครับนะ ผมจะได้ลบได้ง่ายขึ้น นะ โอเคบันทึกเนาะสามารถแก้ไขได้ตรงนี้นะครับนี่5 test เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ในส่วนของครูประจำชั้นผ่านเนาะนะครับเราสามารถคลิกเลือกตรงนี้ได้ค้นหาแล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลย นะครับทีนี้เพิ่มเติมนะครับ ในกรณีนี้นะครับถ้าหากว่าชื่อมัน เยอะใช่ไหมครับหลายตัวคุณครูก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้เลือกแผนการเรียนตรงนี้ได้ในการหานะครับอย่างเช่นผมคลิก test ตรงนี้ไว้ใช่ไหมครับผมก็คลิกนี่หนึ่งอันมันก็จะโชว์ในส่วนของประเภทของห้องเรียนที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับโดย ผู้ดูแลระดับ โรงเรียนนั่นเองนะครับแผนการเรียนนะ ก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับหรือแม้แต่นะครับเลือกเป็น ตรงนี้ระดับชั้นนะครับม.ไหน เราก็สามารถเลือกได้นะครับระดับชั้นสมมุติว่าม.1 คุณครูก็เลือกม.1 ตรงนี้ เขาก็จะม.1 มาทั้งหมดเลย นะครับสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับครูผู้สอนผ่านไปแล้วนะครับเลือกดูผ่านไปแล้วต่อไปครับเราไปดูผู้เรียนในห้องเรียนนะครับคุณครูต้องคลิกตรงนี้ครับ ไปดูผู้เรียนในห้องเรียนนะครับจากนั้นคุณครูต้องไป search ชื่อนะครับ search ชื่อของแต่ละคน นะครับว่ามีใครบ้างนะครับ บางทีนะครับอย่างเช่น กรกนกอย่างเงี้ยนะฮะลองดูนะฮะ เนี่ยนะครับมีหลายคนใช่ไหมครับเนี่ยคุณครูก็เลือกดูนามสกุลว่าใครที่ เป็นนามสกุลของระดับชั้นของคุณครูนะครับคุณครูก็คลิกแล้วก็เลือกโยนในส่วนของตัวเนี้ย ไว้ที่ ฝั่งของนักเรียนได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการเลือก ผู้เรียนนะครับปฏิทินตารางสอนตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับเลือกเป็นตารางสอนได้นะครับลองคลิกเลือกตารางสอนนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างมุมบนขวาตรงนี้ได้นะครับตารางสอนเทอมไหนนะครับอันนี้ก็คือผู้ดูแลระบบระดับสถานศึกษานะครับสร้างไว้ล่าสุดใช่ไหมครับ 2/2564 นะครับก็คลิก 2/2564 ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เริ่มวันไหนล่ะที่สอนนะครับที่สุดวันไหนวิชาอะไรคุณครูก็สามารถ คลิกได้ตรงนี้นะครับวันไหนวันจันทร์นะครับเริ่มต้นเวลาไหนนะครับวันจันทร์สมมุติเวลา 11 โมงนะครับสิ้นสุดเวลา 12:00 นะครับชั่วโมงหนึ่งเนาะคุณครูสามารถสร้างได้หรือสอน50 นาทีก็คือ 11 โมงถึง 11 โมง 50 อย่างเงี้ยนะครับทุกวันจันทร์ สอนแต่ละวันนะครับจะเป็นแบบนี้เริ่มต้นวันไหนสิ้นสุดวันไหนใช่ไหมครับก็คือภาคเรียนที่2นะครับ ถ้าหากว่าเราคลิกตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะนะครับวิชาเรียนวิชาไหน นะครับอันนี้ก็ คุณครูก็สร้างวิชาเรียนก่อนนะครับวิชาเรียนตัวนี้เป็นวิชาเรียนไหนคุณครูก็ สามารถเลือกได้นะครับวิชาเรียนตรงนี้นะครับนะ เขาก็จะขึ้นมาให้เรา นะครับตรงนี้ นะ สมมตินะครับวิชาเรียน เป็น เทคโนโลยีวิธีการคำนวณม.1 พอนี้เราเลือกเป็นม.1 เนาะ ใช่ไหมครับโอเคเราก็คลิก วิทยาการคำนวณม.1 นะครับจากนั้นเอกสารเพิ่มเติมมีไหมมีก็ใส่เข้าไปนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับครูผู้สอน รายชื่อครูผู้สอนตรงนี้ใคร นะครับพี่บุญทวิทย์นะครับสมมติ นี่นะครับสามารถคลิกเข้าไปเลือกได้นะครับเข้ามาแบบนี้ครูผู้สอนกี่คน2คนก็เลือกไป นะครับคนเดียวก็เลือกคนเดียว อันนี้ก็คือตารางสอน ก็จะมีให้เราแบบนี้นะครับ ผ่านนะวิชาเรียนเลือกวิชาเรียนด้วยครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกบันทึกด้านล่างฝั่งขวาตรงนี้ครับ ด้านล่างฝั่งขวาคลิกบันทึกได้เลย ลองดูนะครับ ชึบนี่บันทึกเสร็จสิ้นสมบูรณ์จะเห็นว่าตาราง ของเรามันก็จะขึ้นทุกวันจันทร์เห็นไหมครับจะขึ้นมาแบบนี้ นะ นี่ก็คือตารางสอนนะครับจะกลับไปนะครับห้องเรียนคุณครูสามารถคลิกตรงมุมบนตรงนี้ได้นะครับมันจะมีเมนูห้องเรียนตรงนี้อยู่ คลิกกลับไปห้องเรียนตรงนี้ได้เลย นะครับก็แล้วก็คลิกเข้าไปที่วิชาของครูนะครับตารางสอนเห็นไหมครับ เขาก็จะ บันทึกในส่วนของตารางสอนไว้นี่เห็นไหมครับก็จะค้างกลับมาที่เดิมนะ คลิกไปห้องเรียน นะครับหรือคุณครูจะแก้ไขตรงนี้นะครับคุณครูสามารถคลิกแก้ไขตรงนี้ได้ นะครับนี่ ประเภทของห้องเรียนต่างๆนะครับสามารถแก้ไขได้ นะครับขออนุญาตคลิกกลับมาที่ห้องเรียนเหมือนเดิมนะครับหรือจะลบห้องเรียนไปเลยก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะมีชื่อตรงนี้เรียบร้อยนะครับนะ ผ่านไหมครับ ห้องเรียนนะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือลักษณะของการสร้างห้องเรียน นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปดูเนื้อหา